น้ำเนี่ย
อร่อยไหมคะ
น้ำหนึ่งน้ำสองอันน้ำสองแล้วก็น้ำแล้วก็น้ำสาม
น้ำอร่อยไหมคะ วันนี้น้องมีนามาเที่ยวงานเกษตร
ขอกิน
กินครับอาหวาน
เกษตรแฟร์
แบ่งน้องน้ำแน่หน่อย คุณอยู่
โอ้โหเที่ยวงานเกษตรหรือมามาเที่ยวหาของกินคะ ไม่มีต้นไม้สักต้น
อันนั้นของหนูอันนี้ของย่า นอน
<laughs> อันนี้คือต้นไม้
งงงงงง เตะตูดเลย
นั่งกินใต้ต้นไม้แต่ไม่ได้มาหาต้นไม้เลย
งงทำไม อันนี้ค่ะผัดหมี่โคราช สีสันสดใส
งานเกษตร อ่ะเรามีสินค้าเกษตรนิดนึง
เอากเกษตรปันไหน เอา
อ่ะ สินค้าเกษตรโฆษณาให้นิดนึง
เอานี่ ปลาให้ลิตร
น้ำมัมเบอรี่ พร้อมดื่ม
เอามา
โอ้มีนา มีนากินอะไรคะ
กินน้ำจิ้มมาตัวเอานี่เอา
โอ้โห มีนาเดี๋ยวมันจะแตกใส่มือนะ วางก่อน วางก่อน เดี๋ยวให้ย่าเหมียวแกะ
มานี่ยาแกเร็ว
ไม่ บอกแม่
น้องน้องมีกินข้าวไหม หิวข้าวไหมคะ
แม่แม่ถ่าย
หิวไหมคะ หิวข้าวไหมคะ ฮะน้องมี
ๆมังหนาก็หูตัว
ถ่ายนี่หน่อย
มีนายิ้มก่อน มีนายิ้มหน่อย
เออ
<laughs> มีนาแยกเขี้ยว หวานก็ไม่สนใจ อุ๊ยแต่ลูกเฮีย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 
เออก็อร่อยดีนะน้ำตาลเขา น้ำอ้อยแท้อยู่แต่ว่าแพงโพด
อืม ก็ราคานี้แหละ
นี่นะคร
ชิวๆ
ั บ
วาย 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 วาย
เรียบร้อยเลย
วาย วาย วาย
เต็มคาราเบล
ย่าเหมียวทิชชู่ต้องเข้า ทิชชู่ย่าเหมียวไปไหนมาก่อน
ขอชิมก่อนเลย
อ้าวมาเหรอตัว
เดี๋ยวค่ะ รอสักครู่ อร่อยไหมพี่ฤทธิ์ ต้องเอาน้ำอยู่ห่างๆ เดี๋ยว เดี๋ยวหาน้ำห่างๆมีนาหน่อย
อ๋อน้ำจิ้ม
อืม
อืม ลองสิ
ลูกชิ้นเขาอร่อยอ่ะ
อ่ะมีนาถือ
อืม อืม
โอ้มีนาเลือกใหญ่เลย มีนาจะกินอะไรดี
อร่อยลูกชิ้นเขาอร่อย
มีนาเลือกใหญ่เลย
เดี๋ยว ได้อยู่นะเมีย